อาจารย์คะแต่ถ้าเราไม่ได้อยากรู้มูลค่าเงินในอนาคตล่ะคะถ้าเรามีเป้าหมายจำนวนเงินที่ต้องการแล้วอยากรู้ว่าจะต้องเอาเงินไปฝากหรือลงทุนนานเท่าไหร่กว่าที่จะบรรลุเป้าหมายจะคำนวณยังไงดีคะเพราะดูแล้วต้องแก้สมการยุ่งยากมากเลยอะค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยครับในทางปฏิบัติอาจจะไม่ดูยุ่งยากขนาดนั้นนะครับ เราสามารถใช้ Financial Calculator ใช้โปรแกรม Microsoft Excel หรือว่าใช้เจ้าตัวแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่น All About Fin ในการคำนวณได้อย่างง่ายดายเลยครับในปัจจุบัน แต่ถ้าอยากรู้ที่มาสักนิดนึงถูกไหมครับว่าเขาคำนวณกันมายังไง เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูง่ายๆแป๊บเดียวเองครับ จริงๆแล้วที่มานะครับ เราก็จะมาจากสูตรเดิมเลยครับว่ามูลค่าอนาคตณสิ้นงวดที่ n ใดๆหรือว่าเงินต้นบวกดอกเบี้ยเป็นเวลา n งวดได้เงิน 1 ก้อนนี้เป็น FVN ถูกไหมครับ เท่ากับ PV คูณด้วย1บวก i ยกกำลัง n แต่คราวนี้เราอยากจะรู้ถูกไหมครับว่าถ้าเรามีเงินตั้งต้น 1 ก้อน เอาไปฝากเอาไปลงทุนได้อัตราดอกเบี้ย i เปอร์เซ็นต์ต่องวด อยากจะรู้ว่าต้องฝากต้องลงทุนไปกี่งวด กว่าเงินมันจะเพิ่มขึ้นเป็น FV ตามที่เราต้องการ การแก้สมการหลักการแก้สมการง่ายๆเลยครับ พยายามทำให้ตัวแปรอยู่ข้างเดียว แล้วอะไรที่ไม่ใช่ตัวแปรอยู่อีกข้างหนึ่ง หลักการของการสมการเนี่ยครับเขาบอกว่า2ข้างมันเท่ากันเป็นถ้า2ข้างมันเท่ากัน เราไปหารให้เป็นหน่วยย่อยๆ มันก็ต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติผมเอา PV หารทั้งสองข้าง ดังนั้น2ข้างนี้ก็ยังต้องเท่ากันเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นผมเอา PV หารทั้งสองข้างครับ เมื่อผมเอา PV หารทั้งสองข้าง ข้างซ้ายมันก็เลยจะกลายเป็น FV ส่วนด้วย PV ข้างขวาเห็นไหมครับ PV ก็จะตัดกันไปเหลือแค่1บวก i ยกกำลัง n แต่คราวนี้เราอยากจะรู้ไอ้เจ้าตัว n ถูกไหมครับ มันอยู่ตัวชี้กำลัง ก็อาจจะต้องใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์สักเล็กน้อยครับ ความรู้ทางคณิตศาสตร์ที่เราจะใช้ก็คือการ take log เป็นเขาบอกว่าถ้าสองข้างของสมการเท่ากัน เราไป take log ทั้งสองข้าง ก็ยังต้องเท่ากันอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นผมก็จะ take log นะครับ เราเรียกว่าเป็น natural log take log ทั้งสองข้าง ก็ต้องรู้ ที่มาทางคณิตศาสตร์สักนิดหนึ่ง เขาบอกว่า log ของเลขยกกำลัง ให้เอาตัวชี้กำลังมาอยู่ข้างหน้า log ได้ เพราะฉะนั้นแปลว่าข้างซ้ายผมก็จะมี natural log ของ FV ส่วนด้วย PV ในขณะที่ข้างขวานะครับ ผมสามารถดึงตัวชี้กำลังก็คือตัว n มาอยู่หน้า log ได้ ก็เลยกลายเป็น n คูณด้วย natural log ของ1บวก i เหมือนเดิมครับ ถ้าสองข้างมันเท่ากัน เราหารให้เป็นหน่วยย่อยๆ ก็ต้องเท่ากัน ผมก็เลยเอา natural log ของ1บวก i หารทั้งสองข้างนะครับ เพราะฉะนั้นเอา natural log ของ1บวก i หารทั้งสองข้าง ก็ยังต้องเท่ากันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นยังต้องเท่ากันอยู่ใส่เครื่องหมายเท่ากับอันเดียวละกันตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ natural log ของ1บวก i ก็เลยตัดกันไป ก็เลยเหลือว่า n เท่ากับ natural log ของ FV ส่วนด้วย PV หารด้วย natural log ของ1บวก i ถ้า2ทั้งเท่ากันเราจะบอกว่าซ้ายเท่ากับขวาหรือขวาเท่ากับซ้ายก็ได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้สูตรในการคำนวณมาแล้วว่าจำนวนงวดเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ให้เอา natural log ของ FV หารด้วย PV หารด้วย natural log ของ1บวก i แค่นี้เองครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ ใครที่สงสัยโอ้ตัว ln อะไรก็ไม่รู้ natural log ฐาน e คืออะไรก็ไม่รู้ แล้วทำไมคุณสมบัติมันจะต้องมีว่า log ของเลขยกกำลังเอาตัวชี้กำลังอยู่หน้า log อันนี้ไม่จำเป็นแล้วครับในยุคปัจจุบันเพราะเราสามารถ เปลี่ยนไอ้เจ้าตัวความยากพวกนี้ครับง่ายๆเลย ใส่เข้าไปในโปรแกรมต่างๆ ใส่เข้าไปในเครื่องคิดเลขทางการเงิน หรือใน All About Fin ทั้งหมดก็จะทำให้การเงินกลายเป็นเรื่องที่ง่ายๆได้แล้วครับ ปัจจุบัน